นะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องนะครับผมทางช่องนิว พารวยนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านอาจารย์น้อยนะครับผมก็จะมาสอบถามแนวทางของอาจารย์นะครับผมสำหรับแนวทางของอาจารย์น้อยงวดก่อนขอภูมิฟ้าผ่ากลางดึกได้หกสองศูนย์นะครับท่านผู้ชมก็คือว่าจะอยู่ในไลฟ์สดอันเก่าเป็นเป็นคลิปเก่าไลฟ์สดของอาจารย์ที่ขอกันรอบดึกวันนั้นนะครับผมท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ก็จะมาเตรียมการที่จะไปขอในรอบถัดไปของงวดนี้นะครับ แนวทางจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับแล้วก็มีแนวทางความฝันของคุณแม่มาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ครับสวัสดีอาจารย์น้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีอาจารย์น้อยครับโหเป็นไงครับงวดก่อนอาจารย์น้อยปู่
ครับผมสวัสดีครับ เสียมาเสียตอนท้าย
เอ่อปู่ตาฟ้าผ่า
<laughs> ปูตา
ตอนเลขตอนเลขให้มา
ให้ถูกแล้วแกเน้นเน้นตัวถูกอีกต่างหากนะ
ครับเอาเดี๋ยวให้อาจารย์น้อยเอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะครับผม
เออ แกเน้นตัวถูกให้อีกต่างหากนะ
เออหกสองศูนย์เนาะ
หกสองศูนย์
นั่นบนหกสองศูนย์อันนี้เป็นชุดต่องวดที่ไปขอกันกลางดึกวันนั้นเนาะ
ใช่
โอ้รู้สึกว่าคลิปนั้นคนท่านผู้ชมจะเข้ามารับชมกันเยอะอยู่นะครับเพราะว่าขอกลางดึกเลยนะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณ
ไอ้ งวดที่มาตอนเปลี่ยนเลข ไปเมื่อวันนี้ไปคุยกับแกแกบอกว่าอ้าวก็ขอใหม่ นึกว่าแต่ของวดใหม่แกว่าอย่างนี้
อืมครับ
แกนึกว่าเราขอของวดใหม่แกก็เลยให้ตัวใหม่มา
อ๋อครับ
เราน่าจะ พูดไม่ เป็นที่อาจารย์พูดไม่ฟังแล้วแกฟังไม่เข้าใจหรือยังไงไม่รู้นะบอกว่ามาขอใหม่
อ๋อ ครับ
ขอตัวใหม่ แกก็ว่าให้ตัวใหม่เลยสงสัยแกก็บอกว่าโอ้ยก็ให้ตัวใหม่ไงก็ของวดใหม่ไม่ใช่นี้โอ้โหไม่ใช่ดอกต้าพูดว่าไปแล้ว
อื มครับ อืม
พอขอนั่นแหละแกพูดแล้วแกก็นั่งหัว
ครับผม
พอพูดไอ้พอพูดไปพูดมาสักพักหนึ่งแกบอก เออเลขมันก็ออกนั่นแหละ ก็ไอ้ตัวใหม่ไปขอก็เขาเขียนให้แกมาอย่างนี้เนาะ
อืมครับ
ไม่ใช่ไอ้ตัวแปดหก เก้านะเป็นเลขเขา ไอ้เขาเรียกว่า เลขแกไปถามเขาเขาบอกแกมาอย่างนั้นส่วนเลขแกเองเลขแกเองก็คือหนึ่งสี่สองเนาะ
ครับผม อืมครับ
เลขแกเองหนึ่งสี่สองก็มันจะมีเลขแกเองหนึ่งสี่สองกับไอ้สองหกศูนย์แหละแต่สองหกศูนย์แกไม่ได้บอกเพราะว่า แกชอบหนึ่งสี่สองมากกว่า
อ๋อครับ
แต่สองหกศูนย์ก็คือเลขที่แกให้แต่รอบแรก
ครับผม
แล้ว พอเราไปขอตอนนั้นเสร็จตกเย็นแกมาเข้าฝันบอกว่าเลขเก่าก็ เลขเก่าก็อย่าทิ้งเด้อ แกก็บอกแค่ว่านั้นแหละเลขเก่าก็อย่าทิ้งเด้อ
อืม ครับ
ถ้าลูกศิษย์ลูกหาในกลุ่มไลน์อาจารย์ก็จะเห็นอยู่ว่า อาจารย์จะให้เลขชุดใหม่ที่ไปขอใหม่นะแต่ว่าอาจารย์จะมีหกสอง ติดท้ายไว้หน่อยหนึ่ง
อ๋อ
ให้ในกลุ่มอยู่มีหกสองอยู่
ครับ ครับผม
เพราะว่า เพราะว่าแกบอกว่าแกมาเข้าฝันว่าไม่ให้ทิ้งตัวเก่า
อ๋อ
ทิ้งตัวเก่าอยู่สองหางก็คือ
ครับ
มันมี หนึ่งสี่สองกับหกสองแกไม่ให้ทิ้ง
ครับ อืมทีนี้งวดนี้เนาะก็เลยว่า จะมาสอบถามอาจารย์น้อยนะครับผมว่า เราจะไปทำพิธีขอตาฟ้าผ่าวันไหนอีกครับอาจารย์งวดนี้
วันที่ วันนี้วันที่วันวันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมวันนี้
วันนี้วันที่ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
อ๋อยี่สิบสี่
วันนี้วันวันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์ยี่สิบสี่วันอังคารใช่ไหมครับอาจารย์
อ่า วันอังคารยี่สิบสี่วันอังคาร
อืมวันอังคารวันแข็งเนาะ ก็คือว่า จะไปขอปู่วันอังคารนะครับผมก็คือจะไปทำพิธีในลักษณะเดิมเลยใช่ไหมครับอาจารย์
คือทำพิธีทำน้ำมนต์เหมือนเดิม
อืมครับ
เพราะถ้าไม่ทำน้ำมนต์อาจารย์ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อืมครับ
แล้วอีกอย่างแกก็พูด เปรยๆขึ้นมาว่าวันนั้นที่เข้าทรง ไม่ใช่แกเข้าเป็นน้องชายแกเข้า
อ๋อครับ
เป็นปู่สอนเข้า
อืม
แต่ว่าแกเป็นคนบอกว่าให้ให้บอกเลขเขาก็เพราะว่าแกไม่ได้เข้าเองเพราะน้องชายแกอยากเข้า
อ๋อครับ
น้องชายแกอยากเข้า เขาเห็นคุยกันว่าเห็นพี่ได้สารแล้วน้องเขาก็อยากได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
แกก็เลยบอกว่าถ้างั้นมึงก็เข้าแทนกูเลย
อืม
เข้าเสร็จแกก็บอกบอกให้บอกเลขอ่ะคือหนึ่งหนึ่งแปดหกก็คือเลขที่ไปถามมาจากกองฉลาก
ครับ
ปู่ศรีปู่สาเอ่อปู่สาปู่ศรีแกไปถามที่กองฉลากมาไอ อ่าเก้าแปดหกเนาะ
ครับ
เก้าแปดหกเก้าแปดเอ่อหกแล้วก็หนึ่งแปดหกอ่ะ แล้วก็หนึ่งสี่สองแล้วก็หกสอง หกสองหกศูนย์แกบอกอย่างนี้แต่น้องชายแกน่ะไม่บอกไอ้หกสองหกศูนย์บอกแค่หนึ่งสี่สองกับไอ้ตัวนั้น
ครับ อ๋อครับครับผม
อ่า แกก็เลยมาย้ำในฝันอาจารย์อีกทีหนึ่งว่าตัวหกสองอย่าทิ้งนะ หกสองอย่าทิ้งนะเนี่ย
อืมครับ ครับ
แกก็เลยมาบอกย้ำในฝันเนี่ยดูอาจารย์ลงในเฟซ หกวันที่แล้วนี่มีอยู่หกสอง
อ๋อหกสองเลยใช่ไหมอาจารย์
เพราะว่าแกไม่ให้ทิ้ง
ครับครับ
แกไม่ให้ทิ้งอาจารย์ก็ บอกว่าไม่ทิ้งนะถ้างั้นไม่ทิ้งก็เอาลงให้ก็คือมันมีเลขเลขที่แกให้ชุดใหม่
อืม
กับเลขหนึ่งสี่สองเลข แกให้ชุดใหม่แล้วอาจารย์ก็เลย พอตัดแล้วก็เหลือเหลือเลขเลขเก่ามันจะมี อ่ามีห้าเจ็ดเนาะ <coughs> หกสองพวกนี้นี่แหละอาจารย์เหลือลงไว้
อืมก็เลยว่างวดนี้นี่จะไปขอใหม่ใช่ไหมอาจารย์
ไปขอใหม่วันอังคาร
ไปไปกลางกลางกลางคืนเหมือนเดิมเนาะ
จริงๆวันนี้วันนี้ไปแกก็เกินเกินมาอยู่นะแต่ว่า เดี๋ยวแกว่าแกแกเกริ่นมาแล้วแต่แกยังไม่ฟันธงแกเลยว่าเดี๋ยวไปวันอังคารดีก่อนให้แก คำนวณให้มันแน่นอนก่อนว่าตัวไหนแน่ๆให้แกนั่งทางใน
อืม
เข้าทางในเข้าอะไรดูให้ชัดเจนก่อน
ครับ อืมก็คือว่ารอให้ปู่ท่านไปดูมาก่อนงี้ใช่ไหมครับ
แกว่ารอบนี้แกจะไม่ไปดูแกจะเอาเลขแกอย่างเดียวแกไม่ไปดูแล้วเพราะว่า
อ๋อ
ไปไปรอบที่แล้วเหมือน เหมือนฝั่งนั้นเขาไม่อยากให้แกเขาก็ ไอ้นี่นะปกติแกไม่เคยไปเอาเลขคนอื่นแกเอาแค่เลขแกอย่างเดียวมีงวดก่อนนู้นที่แกให้เก้าสี่คือแกไปไปได้ยินที่เจ้าที่ที่กองฉลากที่
อ๋อ
ร้อยเอ็ดที่โรงแรมที่เขาไปออกรางวัลน่ะเขาพูดกันหกสี่
ครับ อ๋อครับครับครับ
ไอ้เก้าสี่แกก็เลยมาบอก
อืม
รอบนี้แกก็เลยลองไปถามที่กองฉลากดูแต่แกบอกว่าเหมือนเขาไม่อยากให้เหมือนเขาไม่เต็มใจให้
อืมครับ
งวดนี้แกไม่ไปถามหรอกแกจะเอาแต่เลขแก
เงินนี้เอาเลขเอาแต่เลขที่ที่ตาชอบ
ใช่ใช่แกจะเอาแต่เลขที่แกชอบแกจะไม่ไปเอาเลขที่อื่นแล้ว
อ๋อครับ ครับครับ
แกไม่ไปถามเลขที่อื่นแล้ว
อืมก็เลยว่าจะไปขอกลางดึกเหมือนเดิม
ว่างดึกเหมือนเดิม
ประมาณหกโมงถึงทุ่มหนึ่งประมาณนี้เนาะอาจารย์
ใช่
หกโมงครึ่งถึงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับก็ฝากท่านผู้ชมเข้ามา รับชมรับฟังแนวทางของอาจารย์น้อยเนาะ ก็คืองวดนี้จะทำเป็นขันน้ำมนต์เหมือนเดิมใช่ไหมครับอาจารย์
ขันน้ำมนต์เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อืมเพราะว่ารู้สึกว่าขันได้ทำขันน้ำมนต์แล้วมันจะนิ่งใช่ไหมครับอาจารย์
มันนิ่ง เพราะว่าถ้าขันน้ำมนต์เนี่ย
อืมครับ
ขันน้ำมนต์มันไม่ใช่แต่ว่าขอแค่อย่างเดียวคือจะมีแรง จากเทวดาที่เราอัญเชิญเราชุมนุมเทวดาสักเคกาเมเนี่ย
ครับ
จะอัญเชิญเทวดาองค์อื่นๆเขาก็จะมามาด้วยแรงจากทั้งแกด้วยจากเทวดาองค์อื่นๆด้วยเขาจะได้ มาจะเขาจะคัดสรรตัวที่มันมีเปอร์เซ็นต์ออกได้มากกว่า ถ้าลำพังเลขชอบแกอย่างเดียวออกไหมถามว่าออกแต่ว่า
อืมครับผม
แก ไม่ค่อยจะมั่นใจเลขเท่าไหร่
อืมครับ
เพราะแกถามว่าทำไมแกไม่ค่อยมั่นใจเลขเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับว่า แกน่ะ เวลาแกคำนวณหวยคำนวณเลข แกบอกว่า แกนั่งทางในน่ะ เวลาเห็นหวยที่ออกเนี่ยบางที แกนั่งปุ๊บ แกเห็นหวยตัวนี้ก็จริง แต่ตัวเลขแกชอบก็ไปชอบอีกตัวหนึ่ง
อื
อ่าเลขชอบเลขชอบต่างหากเลขนั่งได้ต่างหาก
มครับ ครับครับ
เลขเข้าทางในได้ต่างหาก ทีนี้เวลาแกให้แกก็เลยเหมือนกับว่ารักพี่เสียดายน้องน่ะ
อ๋อครับ ครับ
จะให้เลขนั่งทางในก็มันก็มีเลขชอบอยู่ เลยบอกว่าฟันฟันเอาแต่เลขทางในไม่ได้นี่ปู เหมือนเหมือนในสองหกเลขทางใน
อืม ครับ
ส่วนไอ้หนึ่งสี่สองเป็นเลขชอบแก
อ๋อครับ
อ่า แกก็บอกแกก็บอกก็เสียดายน่ะ
อืม
เออ
ครับ ก็เลยก็เลยว่างวดนี้นี่เอาแต่เลขที่ตัวเองชอบเอาแบบแคนๆเลยเนาะอาจารย์
เสียดายเลขแก เอาเลยบอกว่าตาไอ้เลขชอบเอยเลขทางอื่นเอยไม่ต้องเอานะเอาแต่เลขตานั่งได้เนี่ย ตานั่งได้ตัวไหนบอกตัวนั้นเลย
อืมครับ อืมก็คือว่างวดนี้นี่ตาจะให้แบบแคนๆเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ก็แกว่าอย่างนั้นแหละแกจะคัดให้
อ๋อครับ
จะคัดให้เฉพาะเลขเลขที่แกนั่งที่แกนั่งทางในได้เท่านั้นแกจะให้
ครับครับ
ค่ะ แต่ว่าตั้งแต่
อืม
ช่วงนี้อาจารย์ฝันดีไหมคะ
ฝันอยู่นะ
อ๋อค่ะ
ฝันแต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าฝันอะไร
อ๋อครับ
ฝันจำได้แต่ว่าเหมือนเขาเอาปลามาให้แต่ว่าแต่ว่ารายละเอียดจำไม่ได้แล้วว่าว่ายังไงแต่ฝันว่าเขาเอาปลามาให้
อืม
เอามาปลาเล็กปลาใหญ่ปนผสมปนเปกันมาเต็มกะละมังเลย
อืมครับ
ก็คิดว่าน่าจะมีน่าน่าจะมีเกณฑ์ได้ วันนี้พอพอฝันเสร็จวันนี้ไปหาแกแกก็เกริ่นเกริ่นมา
อืมครับ ครับ
คุณแม่เขียนไว้ไหนไม่รู้ แกบอกว่าตัวเดิมมั้งหางเดิมมั้งขอแล้วไม่ออกมันจะมาตามออกงวดนี้แหละแกว่าอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
อาจารย์ก็เลยว่าตัวไหนแน่ๆนะให้แกชี้มา แกก็แม่ แม่ กระดาษที่ตาแกจดให้เอที่จด เลขตาแกอยู่ไหน
แกว่ายังไงบ้างครับอาจารย์
จะบอกเลขตัวนี้ก็เสียดายอยู่นะมันไม่ออกงวดที่แล้วมันจะออกงวดนี้ไหมแกว่าอย่างนี้
อ๋อตาว่าอย่างนั้น
อ่าแต่มันออกลาวไปแล้วนะ
อ๋อออกลาวไปแล้วออกต่างประเทศไปแล้วใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
ออกต่างประเทศไปแล้ว
อันยิบก็ยิบไว้น้อยโป้นหกสองก็ได้
ก็คือพอหวยพอพอรัฐบาลไทยออกเนาะพอรัฐบาลไทยออกเสร็จปุ๊บมันไม่ออกมันตามมาออกตามลาว
เออ อืมครับ
แต่ว่าก็มีโอกาสมา
ปี
อ่า
อยู่เดะค่ะเพราะว่า
แม่มาโอ้มัน
มีโอกาสมา
เออ
จะลง
อั่นไปต่างประเทศก็ไปตั้งแต่
ลงตัวเราก็ปีว่า
อั่น
เนิ่นๆเนาะ
เนิ่นเนิ่นเนาะค่ะ บ่แม่นใกล้ใกล้มื้อออก
เออ อ่ะเอางี้ครับผมเดี๋ยวรอไปถามตาเองกับตัวดูดีกว่าเนาะอาจารย์เนาะอ่าเพื่อว่าจะได้ให้
นั่นแหละ เดี๋ยวรอ
เอฟ ซี มั่นใจเพราะว่า เอฟ ซี ก็ลงทุนลงแรงไปเยอะนะครับ
นี่เอาตัวนี้
เดี๋ยว
ตัวนี้ไม่ฝันนะ แต่ไม่รู้จะออกไหมนี่
เลขแม่เลขแม่แกฝันตัวนี้
อืม
อ๋อครับ
นี่เลขแม่แกฝันได้
ตีออกมาแต่ไม่รู้ว่าจะยังไง
ตีออกมาว่าจะยังไง
แม่ฝัน
อืม
คุณแม่ของอาจารย์นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
แม่แม่ฝันว่ายังไงครับ
ฝันได้จับปลา
อ๋อครับ
จับปลาได้เก้าตัว
อันอันแปดอันเก้าแปดห้านะใช่ไหมครับแม่
ปลาก็แปดได้ไอ้
อืมครับ
ได้ตีสองหางเนาะ
อันนี้เลขจุดธูปวันนี้ไปไหว้แกจุดธูป
อ๋อครับ
ไปไหว้แกทำความสะอาดศาลให้แกจุดธูปได้ตัวนี้
อืมครับ
อ๋อ หกสี่เจ็ด นะคะ
หกสี่เจ็ด
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นแนวทางของคุณแม่เนาะ
เออสองตัวติด
ใช่แนวทางของคุณแม่
อืมครับ
นี่แกไปไหว้ศาลปู่แกก็เลยจุด
ครับ
อันนี้ของคุณแม่นะ
อืมครับครับครับผมแต่ว่าของตาแท้ๆนี่จะไปขอวันอังคารเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ของตาแท้ๆจะไปขอวันอังคาร
รู้ว่าจะได้เหมือนกัน
อืม ครับ
อันนี้เลขแกจุดธูปได้หกสี่เจ็ด
อ่ะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ผู้ชมอันท่านผู้ชมแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งครับอาจารย์เออครับ
อ่า เลขแกจุดธูปขอแกจุดธูปไหว้แกได้หกสี่เจ็ดแต่แกว่าอันหกมันเป็นเก้าก็ได้เนาะก็เลยเอาเก้าสี่เจ็ดด้วย
อืมครับ
ส่วนตัวเนี้ยเป็นเลขแกฝัน
เก้าแปดห้าเป็นเลขฝันเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
ครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางของคุณแม่เนาะ
เป็นแนวทางของคุณแม่
แต่ว่าที่ว่าอาจารย์จะไปขอนี่วันอังคารนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้เอาไปเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับ
ใช่ น้ำจิ้มไปก่อน
ลองเอาไปเสี่ยงหยิบจับลอตเตอรี่ดูก็ได้นะครับผมเผื่อเลขตรงใจกับ
หรือบ่ก็ไปนอนทับเบิ่งก่อนเนาะ
อ่าครับผมเผื่อเลขตรงใจกับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับผม
อ่า เผื่อเลขตรงใจเนาะครับ
อืมครับ
แต่ว่าสำ ของอาจารย์นี้ต้องรอวันอังคารนะคะท่านผู้ชม
ใช่
ขออาจารย์นี่จะไปทำพิธีขันน้ำมนต์เนาะแล้วก็แบบชุมนุมเทวดาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะเหมือนทำพิธีขอเหมือนรอบก่อนเนาะประมาณหกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
ที่แล้ว ครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมทางช่องเข้ามารับชมรับฟังนะครับแนวทางของอาจารย์ด้วยนะครับผมเนาะ
อ่า แคปกันทันไหม เอฟซี
อ่ะเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับอาจารย์
อ่านี่แคปกันทันไหม
อ่าครับผมแนวทางของคุณแม่นะครับผมเนาะ เก้าแปดห้านะครับผมกับหัวเป็นหกแปดห้านะครับส่วนหกสี่เจ็ดเป็นเลขทูปนะครับกับหัวเป็นเก้าสี่เจ็ดเลขทูปของตาภูมิฟ้าฝ่านะครับผม โอเค ก็ขอบคุณอาจารย์น้อยนะครับผมที่ได้นำแนวทางของคุณแม่มาแบ่งปันเนาะนะครับแนวทางโชคลาภงวดนี้ขอให้ท่านผู้ชมเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม